สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้วันที่ผมรอคอยกับตู้กาชาสิ้นเดือนสงครามเลือดพันปีนะเลนจิเบียคุยะแล้วก็ลูเคีย เป็นตัวละครที่ผมอยากได้ทั้งสามตัวเลย ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เพชร ผมอยากได้ทั้งสามตัวเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีดวงไหม ก็คือ step ที่ ยี่สิบห้า เนี่ย เขาจะให้ตั๋วเรามา ไปเลือกตัวละครได้หนึ่งในสาม แต่ผมคงเปิดไม่ถึงเพราะว่าเพชร เพชรผมไม่ถึง มันต้องมีประมาณห้า ห้าพันห้าร้อย เพชรไหม ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมมีอยู่ สี่พัน กว่า ก็ขอให้ผมมีดวงกับตู้นี้ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี มา เดี๋ยวเราไปกันเลยกับ step ที่หนึ่ง มา ลุย โอ้โห step แรกก็เอาเลย
アランカ
step แรกก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนเพื่อน มา เราต่อเลย โห ผีเสื้อตัวเดียว โอ้ มามามา
天上天下、ありとあらゆる刃と流派は私の手に。
เฮ้ย ป้า
アランカルウンデシ。
ไม่แต่ป้าร้านนี้ผมมียังวะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจ
さんぷんしかも。
แต่ผมอยากได้หน้าตู้อะ
俺をな。
一対一じゃ。
ใจผมวิววิวแล้วเนี่ย
さあ。
เฮ้ย ป้าร่างนี้ผมไม่มี เฮ้ย ผมชอบ ผมชอบ ผมชอบป้าร่างนี้นะ ป้าร่างนี้เขาจะมาจากอนิเมะที่ผมมีอยู่มันจะมาจากมังงะ ความสวยของความสวยของ skill กับไม้ตายมันต่างกัน โอเค step ที่สาม หน้าตู้ หน้าตู้เหอะ ผมอยากได้หน้าตู้ ยังไงก็ขอหน้าตู้ก่อน สามตัว ผีเสื้อสามตัว ผีเสื้อบินมาทำไมสามตัว โอ้โห เกินบินมาสามตัว บินมาสามตัวแต่ลุงไม่มา โอ้ ผมว่าอาการ อาการไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย โอ้ ผมว่าอาการ อาการไม่ดีนะเนี่ย ไป step ที่สี่ ผมหน้าชาละ ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีเลย โอ้โห ทองอีกแล้ว ทองอีกแล้ว โห มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สเต็ปที่ห้า การันตีห้าดาว เราได้แน่นอนห้าดาวหนึ่งตัว ขอตัวใหม่ได้ไหมอ่ะ ขอลูเคีย ผมอยากได้ลูเคีย อันดับต้นๆเลย ผมอยากได้ลูเคียคนแรกเลย
今の私には命がないと言っているのだ。
โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ เหมือนได้ยิน เหมือนเกมได้ยิน เฮ้ย ได้วะ เหมือนเกมได้ยินผมอะเมื่อกี้ เฮ้ย ใจชื้นแล้วผม ผมอยากได้ลูเคีย
お前たちの抱く希望も
ใครอะ
未来もすべて
บาลากันเหรอ
私のこの手で
เสียงมันบาลากัน
砕いてやろう。
เอ้า ไม่ใช่ ยูฮาบัต ไป ไป ไปหาบาลากันได้ไงผม ให้ยูฮาบัต เหมือนผมจะมีแล้วด้วยร่างนี้
あの人の。
อืม ใช่ ยูฮาบัตผมมีแล้วร่างนี้ นี่แต่ผมอยากได้ลูเคีย ผมได้ลูเคียมาแล้ว โอเค ไปต่อ ไปต่อ ตอนนี้ผมก็ขาดหน้าตู้อีกสองตัวก็คือเรนจิกับเบียคุยะ อ่ะ ไป ไปกันต่อ มาหน่อยเถอะเกม เล่นทุกวันเลยเนี่ยเกมอะ เอ้ย โห เกือบใจหายแล้ว คิดว่าทองจะมา
今の私には命がないと言っているのだ。
รู้แล้วว่าอยากได้ เอามาอีกแล้ว <laughs> สองทับห้า คนอื่นมาบ้าง คนอื่นมาบ้าง คนอื่นมาบ้าง
俺の表。
ผมอยากได้ลูเคียก็จริงนะ แต่ไม่ต้องมาสองตัวก็ได้ <laughs> เอาเพื่อนมาบ้าง มา สเต็ปที่เจ็ด เราไปกันต่อเลย เป้าหมายคือหน้าตู้สามตัว ถ้าผมไม่ได้ผมก็เปิดจนเพชรหมดนะ ถ้าไม่ได้ใครเลยก็เปิดไปจนเพชรหมด เรนจิ
雑魚に握らす刀はねえ。
โอ้โหย มิมายะ มิมายะเก่า หรือใหม่ แน่ใจเหมือนกัน
今の私には
ลูเคียอีกแล้วเหรอ
命がないと言っているのだ。
โอ้โห สัก ลูเคียสามตัว สามทับห้า
平和のために。
โอ้โหผมจะบ้าแล้วเนี่ย โอ้โหมาอีกแล้วลูเคีย เหมือนเกมมันได้ยินว่าผมบอกผมอยากได้ลูเคียให้มาสาม ขอคนอื่นบ้าง ขอลินจิบ้างก็ได้ ลินจิ ปิคุยะบ้าง ทองมาเลเซีย โหให้ลูเคียมาสามเลย ผมขอ หน้าตู้คนอื่นบ้างดิ เลนจิ หรือบิคุยะก็ได้
私の爆撃は
โอ้โหภาษาไทยขึ้นนี่
防げないのよ。
ไม่อยากจะมองเลย แบม แบมร่างนี้ผมยังไม่มี ผมไม่ดีใจเลย ผมอยากได้หน้าตู้อะ
私は。
僕。
เฮ้ย หน้าตู้คนมาแล้วไหม
敵の敵。
หน้าตู้คนมาแล้วไหม โห เพื่อนๆ ผมว่ามันท่าไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ็งสองคนไม่คิดจะออกเลยเหรอ มา การันตี ต้องมาแล้วนะ อีกสองตัวเอง หน้าตู้ ผมขอเหอะ ขอเหอะเกม
お前たちの抱く希望も
โอ้โหมาอีกแล้ว ยูฮาบัต
未来もすべて私のこの手で
เกมโหเกม
砕いてやろう。
魔法。僕はさ。
โห ผมหน้าชาแล้วเนี่ย จะเอาลูเคียให้ผมสามตัวเลยเหรอ
アランカル。
はじけ。
คือคนอื่นนี่ไม่คิดจะมาเลย โห ยูฮาบาส มา สเต็ปที่ สิบเอ็ด เฮ้ย ตัวใหม่ ขอหน้าตู้ ขอหน้าตู้
心配いらねえよ。
โอ้โห ภาษาไทยขึ้นอีกอะ
俺が守ってやる。
โอ้ย มีแล้วโกะอะ
あまり。
โอ้ย ผมไม่มีดวงเลยเนี่ย ตัวใหม่ไม่มาเลย ลูเคียมาอย่างเดียวเลย
今度は私。
ようこそ。
โหเกมเกิน เกินไปเปล่า มา สิบสอง สเต็ปสิบสอง เราไปกันต่อ โหไม่มาจริงดิ เออ ปฏิเสธบ่อยนะ แต่ตัวอะไรมาก็ไม่รู้
挽回を奪われたことで、私は千本桜の真髄を今一度見極めることができた。
เบียคุยะ เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละเบียคุยะ ก็จะออกมาได้เล่นตัวเกิน
君は一人なんかじゃ。
มา เลนจิ
わしを。
เหลือเลนจิ ผมเหลือเลนจิละ เลนจิ เลนจิ
うなれ。
เลนจิ มาหน่อย อ่ะ ผมขาดเลนจินะ อีกตัวเดียว พัน พันเจ็ดร้อยเพชรกับเลนจินะ ตัวเดียวนะ ผมยังไม่มีนะ นี่นะ ต้องมาแล้วนะ เลนจิ เพื่อนมาล้อหมดแล้ว อ่ะไป เพื่อนมารอหมดแล้วต้องมาแล้ว สามตัวลุง เลนจิ เลนจิ เลนจิโอ้โหภาษาไทยขึ้นอีกแล้ว
あんた、致命的だぞ。
คือภาษาไทยขึ้นเนี่ยผมไม่ต้องลุ้นเลยอะ
前。
นัดเรือวา ไอ้นัดเรือวามา
汚れの。
平和のために。
ไอ้นักเรือวา โอ้ มาทำไมเนี่ย ผมหัวร้อนมากตอนนี้
傷。
มีแล้วด้วย ตัวมีแล้ว มา ยัง สู้สู้ สเต็ปสิบสี่ ขาดตัวเดียว ปฏิเสธ อื้อหือ ไม่ปฏิเสธด้วย โห ผีเสื้อบินมาอย่างดี สามตัว ไม่ปฏิเสธ คืออะไรอะเกม สเต็ปนี้การันตี มาแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ ไม่มาผมต้องเก็บเพชรรอตู้แยกอีก <laughs> เรนจิ
心配いらねえよ。
อื้อหือ
俺が守ってやる。
มาทำไมเนี่ย อิจิโกะ โห ตัวซ้ำเยอะมากผม
まあ。
天上天下、ありとあらゆる刃と流派は私の手に。
ป้าปะเนี่ย ป้ามาเยอะ โอ้ป้าไม่ต้องมาแล้ว เพื่อนๆผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด <laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย มันออกยากมากเลย มา ยังมีหวังยังมีหวังอยู่ ไม่งั้นผมต้องเก็บเพชรรอตู้แยกอีก อือหือ
平和の。
คือร้อยห้าสิบเพชรนี่หวังไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย มา สเต็ปสิบเจ็ดผมไปเลย หมดเป็นหมด หมดเป็นหมด อือหือ หน้าวาบสองสเต็ปแล้ว จริงดิ โอ้เกินไปเปล่า เรนจิ
今の私には
อื้อหือ
命がないと言っているのだ。
โอ้โหเกม โอ้โห ลูเคียสี่ตัวแล้ว สี่ทับห้า ลูเคีย เลนจิ
いち対いちじゃ。
ไม่มาจริงดิ เลนจิ
飛ばす。
เลนจิ
そ
มาดิ มาหน่อย โหย โหเพื่อนๆ ผมลูเคียสี่ตัวแล้วอะ สี่ตัวแล้วนะ มา ผมน่าจะกดได้ สเต็ปสุดท้ายแล้วแหละ โอ้โห
俺の氷輪丸は。
โอ้โห เกิน โอเคครับก็นะ เพชรหมด เดี๋ยวมาดูตัวละครที่ผมได้กัน อ๋อห้าดาว นะ ผมเปิดไปทั้งหมด เอ่อ สิบเก้าสเต็ป สิบเก้าสเต็ป ผมได้ หนึ่ง สอง สาม ผมได้มา สิบห้า ตัวนะ สิบเก้า สเต็ป สิบห้า ตัว ก็สำหรับผมก็ไม่น้อยนะ แต่ว่ามันได้ตัวซ้ำเยอะมากเนี่ย ผมได้ ลูเคีย สี่ตัวนะ สี่ทับห้า ผมได้เบียคุยะมาตัวหนึ่ง แต่ผมว่าผมขาดเลนจิ ผมขาดเลนจิ แล้วก็ได้ตัวใหม่มา ได้ป้ามา ได้ป้าตัวใหม่ แล้วก็ได้แบม แบมใหม่ ที่เหลือผมก็ซ้ำหมดเลย ก็ผมเปิดไว้ สิบเก้า step มัน คือถ้าผมเปิดไปถึง step ที่ยี่สิบห้าเนี่ย ผมจะได้ตั๋ว เอาตั๋วไปเลือกเดนจิได้ แต่ผมต้องไปฟาร์มเพชรเพิ่มอีก เดี๋ยวนะผมดู step แป๊บหนึ่ง อืม ผมต้องเก็บอีก ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ พัน พันร้อย ผมต้องเก็บอีก พันสามร้อยห้าสิบ อ่ะ ผม ผมถึงจะเปิดถึง step ที่ยี่สิบห้าได้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ